เรามาภูเก็ตนี่เราไม่ได้มาเหมือนนักการเมืองคนอื่นที่มาแล้วก็ดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหน จะไปสร้างมารีนาใหม่ที่ไหน จะไปเก้าจุดห้ากับสามสิบเอ็ด
หวังอะผมคาดหวังครับผมคาดหวังว่ามันต้องได้สักคนนะ
อ๋อครับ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 
อะไรเนี่ยครับ นะครับ
มันสำคัญมันต้องให้เห็นภาพด้วยตา แล้วก็คำนวณออกหกร้อยไร่ใช้เงินสามร้อยล้าน
อ๋อเดี๋ยวผม ตรงนี้พอมีบ้านกันมาง่ายๆครับท่านก็ง่ายๆเลย
อืม
เนี่ยมันจะบุกมาเนี้ยเลยๆ
ครับ นี่อย่างที่เห็นนะครับ
มันจะบุกเลยๆ
ที่ถามว่าเทศบาลมีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะไปขับไล่อะไรพวกนี้อ๋อนี่ที่ป่าไม้นะครับเทศบาลไม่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 ได้
พื้นพื้นที่รวมหกก้อนที่เมื่อกี้ท่านนายกโชว์ผมเนี่ยมันมันกี่ไร่ครับ
หกร้อยหกร้อยเจ็ดสิบแปดไร่ หกร้อยเจ็ดสิบแปดไร่
หกร้อยส่วนไร่
ผมผมก็จะแยกเป็นก้อนว่าก้อนไหนพื้นที่เท่าไหร่อย่างนี้แบบนี้ครับ
อ๋อ
มาเขาเลยมาก่อนนิดเดียวเองนี่บุก
ครับ
โครงการนี้มันจะทำมันจะกระทบกับวิถีประมงพื้นบ้านอะไรไหมครับท่านนายก
ไม่เกี่ยวได้เลยคือเราไม่ยุ่งสิ่งที่เขาอยู่แล้วเราขอการเฉพาะสิ่งที่เขายังไม่ลุกเข้าไป นะใครที่อยู่ไปแล้วเราเราไม่เราไม่ไปแตะไม่ต้องไปยุ่งเราไม่ยุ่งแค่แค่จริงๆแล้วมันมีอีกเยอะที่ยังไม่ ไม่คนยังไม่ลุกเข้าไป นะครับ
ท่านนายกจะทำประชาคมเมื่อไหร่ครับ
เอ่อ
คาดว่า
เอ่อไอไอ ไอไอตัวเนี้ยผมเคยทำไปรอบแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีใครขัดข้องอะไรตามวันแล้วครับผม
เอ่อตอนนี้คือ status ของโปรเจกต์ก็คืออยากจะทำเป็น ของงบประมาณเข้าไปปีหน้าหรือว่ายังไงหรือว่า
ใช่ใช่ครับคือผมอะผมผมผมคือผมมาเจอนายกคนไหนก็ตั้งแต่นายกลุงตู่
คิดอยู่ อืม
ก็ก็เสนอโครงการก็นะเจอท่านเอ่ออะไรนะท่านท่านเศรษฐามา
อ๋อ อืมอืม
มาคราวที่แล้วเราก็ยื่นให้ท่านไป
อืม เออครับ
นี่เจออดีตนายกไอ้อนาคตนายกเราพูดอดีต
<laughs>
ทั้งเป็นทั้งอดีตทั้งเป็นอนาคตอยู่สองอย่างเนี่ย
ยี่สิบเก้าจุดห้าครับยี่สิบเก้าจุดห้า
เรา เรา เราก็ยื่นเข้าไปคือคือผมผมหวังอะผมคาดหวังครับผมคาดหวังว่ามันต้องได้สักคนนะ
เออ ยี่สิบเก้าจุดห้ากับสามสิบเอ็ด อ๋อครับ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 
อะไรเนี่ยครับ นะครับ
มันสำคัญมันต้องให้เห็นภาพด้วยตา แล้วก็คำนวณออกหกร้อยไร่ใช้เงินสามร้อยล้าน
อ๋อเดี๋ยวผมจะมีแบบละเอียดให้ครับท่านครับ
แสดงว่าหารสองอะไรหนึ่งประมาณห้าแสนอะไรอย่างเงี้ยจะนึก
ครับครับ
คิดเร็วๆ
ครับ
เคาะเคาะเลขเร็วๆได้
ครับ
เอ๊ะท่านนายกเอกชุมชนลงโฟมนี่เรื่องคดีความเป็นอยู่ไหนเนี่ย
เอ่อคดี
โรงโฟม
ชุมชนลงโฟม
ชุมชนลงโฟมมันก็มีทั้งคนบุกรุกไหมนี่
อ๋อโอเค
มันมีเก่าชุดเก่าชุดใหม่
เก่าชุดใหม่ผมก็ยังไม่อยากจะไม่ยุ่งกับชุด
ที่มันอ่า
เก่า แต่ชุดใหม่ชุดใหม่ที่อย่างที่ผมเรียนสสเก่งครับว่าที่ดินทั้งหมดของใครคนนั้นถึงจะลุกได้เทศบาลทำได้แค่ว่าเออคุณจะห้ามก่อสร้างนะขออนุญาตระงับการก่อสร้างอะไรก็ได้แค่นั้นเองครับ
พิธาลงพื้นที่แล้วเป็นไงบ้างฮะมองว่าธรรมชาติในภูเก็ตนี้ ป่าชายเลนตอนนี้สามารถจะทำอะไรได้บ้าง
ก็ต้องแน่ ก็จำเป็นที่จะต้องรักษาไว้ครับถ้าถ้าเราไม่รักษาไว้แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าป่าชายเลนก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทั้งทั้งในน้ำนะครับแล้วก็การดูดซับคาร์บอนที่น่าสนใจ
ครับ
ป่าชายเลนที่ผมเห็นมาน่าจะสักประมาณ สี่ห้า ที่นะครับ มีแถวฉะเชิงเทราหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บางขุนเทียนหนึ่งนะครับ ระยองที่เพิ่งมีเลือกตั้งซ่อมก็มีพื้นที่คล้ายๆอย่างนี้นั่งเรือเข้าไป แล้วก็เป็นการ ดูแลรักษาไม่ใช่แค่เอาให้ ออกจากคนให้มากที่สุดแต่เป็นการให้คนได้ใช้ประโยชน์คนได้ใช้ประโยชน์ก็จะรักมันพอรักมันก็จะได้ได้รักษามันแต่คราวนี้คำถามก็คือขึ้นอยู่กับว่าการบริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินแล้วก็การใช้พื้นที่ของประเทศไทยมันยังไม่มีการกระจายอำนาจสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นนี่ก็ทำให้การบริหารจัดการมันทำได้ยากแต่ที่เคยเห็นก็คือมันควรที่จะคล้ายๆกับเป็น ประชารัฐจริงๆนะประชารัฐก็คือ Public กับ Private ร่วมร่วมกันเมื่อกี้ที่นายกขอมาสามร้อยกว่าล้านเนี่ยถ้าอย่างที่เคยเห็นก็อาจจะเช่น ร่วมกับ บริษัทเอกชนเอกชนสักบริษัทหนึ่งออกกันคนละครึ่งดูแลคนละครึ่งแล้วก็ revenue กันคนละครึ่งอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสแบบนี้มันเป็นไปได้เร็วมากขึ้น
ตรงนี้ท้ายสุดแล้ว
แต่ด้วยความที่แต่ด้วยความที่บางทีพอมันเป็นท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
กฎหมายมัน
ยาก
ยุบยิบเยอะเขาไม่ต้องการที่จะให้ท้องถิ่นมีอิสระในการขยับเคลื่อนอย่างนี้ได้จะใครเป็นคนกุมเงินคนนั้นก็มีอำนาจถ้าต้องเข้ามาแล้วก็คนที่กุมเงินไว้จะใช้ที่ดินก็เมื่อกี้ที่ไล่กันให้ฟังแล้วสี่กระทรวงมั้งเร็วๆใช่ไหมฮะก็กว่าจะได้มันจะกว่าจะทำให้มันเกิดอะไรให้มันได้ประโยชน์กับคนในท้องถิ่นในพื้นที่ดูแลคนภูเก็ตด้วยกันเองอะไรพวกนี้เนี่ย
ใช่ ใช่ ครับ
มันก็ทำได้ยากอยู่แต่ว่าถ้าให้คิดเร็วๆในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยถ้างบประมาณที่มาแล้วก็กับเอกชนที่ต้องการที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างที่ระยองน่าเป็นของปตทกับปตทสผ
ครับ
ที่นี่ก็เห็นอยู่ ว่าเป็นของ
S S C G
เอส ซี จี เขา
ครับ
เขาตั้งต้นมาให้โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยเป็นต้นเนี่ยถ้ามัน
ครับ ครับ
ร่วมกันได้กับ เอกชนกับป่าร่วมกันได้พวกนี้เนี่ยมันก็ได้ทำได้ดีแต่ปัญหาของประเทศไทยตอนนี้พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่มีเอกชนส่วนใหญ่ก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นการทำ ซี เอส อาร์ อย่างเดียวหรือเป็นการฟอกเขียว green washing นี่เป็นคำพูดที่ที่ทุกคนต้องคอยระมัดระวังเลยว่าเขาทำเพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ต้องการที่จะขายผ้าเอาหน้ารอดแก้ไขปัญหาแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจกันทำจริงๆแล้วก็ท้องถิ่นมีการเลือกตั้งมีการยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยการทำ green washing หรือการทำแบบขอไปทีเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสทำในในต่อไป
เราออกไม่ได้แล้ว
แต่ก็ดูแล้วมีศักยภาพ
นะออกได้ได้ได้ไหมออกได้ได้ไหว
ออกไม่น่าได้น้ำมัน
ครับ
ฝน
ฝนตกนะ
แรง
ตกค่ะ
ฝนตกเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ยาก
เดี๋ยว
ขออนุญาตก่อน
ฮะ
ออกยาก
ออกมันเออมันตื้นมาก
ตอนนี้ฝนตกค่ะทุกคน
ตกไหมครับ
ตื้นมากน้ำมันลงเยอะแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะแต่ว่าออกไปทาง
ถ้าเราออกทางนู้นได้
ต้องออกทางเดิม อ๋อน้ำมันตื้นมาก
อันนี้มันคืออะไรก่อนนี่
อันนี้คอนโดร้างครับท่านครับร้างมา
โอ้
ล้าง
แต่ว่าที่เขามีโฉนดครับตรงนี้
เขามีโฉนด
ครับมีโฉนด
อ๋อเขามีโฉนด
อันนี้น้ำตื้นมาก นี่ลงไปตั้งแค่หัวเข่าเลย
ละ
อาจต้องต้องย้อนกลับไป
อืม
ปกติถ้าออกพ้นตรงนี้ก็พ้นแล้วครับ
ในฐานะฝ่ายค้านคุณทิมว่าจะผลักดันได้ยังไงคะในกรณีนี้
อันนี้เดี๋ยวถ้าเขาตั้งงบเข้ามามันต้องเข้ากรรมาธิการงบประมาณอยู่แล้วครับก็คือในแต่ละในแต่ละกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ผู้ว่าแล้วก็ระดับอปทเนี่ยต้องเข้าทุกทุกทุกปีอยู่แล้ว ถ้าเข้ามาแล้วเราได้เห็นภาพก่อนเนี่ยบางที บางทีเราก็ค้านแบบว่าเราไม่เคยเห็นแต่ถ้าเกิดเราเห็นมาก่อนเราพอเข้าใจเห็นภาพวันนี้ได้มีโอกาสเราก็จะ
อันนี้
รู้พอรู้เรื่องแล้วก็จะได้ว่ากันไปตามเนื้อผ้าว่ามีความเหมาะสมแค่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าในถึงแล้วมันก็ต้องลงรายละเอียดว่าใช้ภาษีประชาชนคุ้มไหมรายได้ที่จะกลับมาประมาณเท่าไหร่จะเป็นภาษีต่อท้องถิ่นอีกเท่าไหร่ ต้องดูแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพวกนี้บางทีมันวัดเป็นมูลค่าเงินไม่ได้ไงมันคือ การอนุรักษ์ในเชิงระบบนิเวศที่อยู่ในน้ำด้วยแล้วก็อยู่ที่อยู่ในอากาศด้วยเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันก็มาตั้งแต่ต้นนะว่าคราวนี้เรามาสังเกตไหมเรามาภูเก็ตนี่เราไม่ได้มาเหมือนนักการเมืองคนอื่นที่มาแล้วก็ดูว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปสร้างมารีนาใหม่ที่ไหนจะไปสร้างสนามบินใหม่ยังไงแต่เราดูว่าทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายท่องเที่ยวก็มีราคาที่ได้เข้าประเทศแต่ก็มีราคาที่ประเทศต้องจ่ายเช่นเดียวกันเช่นน้ำประปาเช่นขยะเช่นอะไรพวกนี้ก็เลยต้อง
ครับ
ให้ให้เห็นภาพทั้งอุปทานอุปสงค์ของท่องเที่ยวเห็นทั้งเรื่องของ ระบบย่อยไม่แค่ไม่ใช่แค่ระบบใหญ่แล้วก็เรื่องของ
ไม่เป็นไรครับ
ดูแลคนภูเก็ตให้เท่าๆกับดูแลนักท่องเที่ยวที่มาภูเก็ต
ผมว่าเก่ง
ไม่งั้นเราก็จะเผลอไปดูแลนักท่องเที่ยวในภูเก็ตแต่ว่าไอ้คนภูเก็ตที่เป็นคนท้องถิ่นคนชาวบ้านได้รับผลกระทบเยอะ
อันนี้ว่าเป็นไงบ้างฮะถ้าโครงการนี้ประชาชนจะได้ประโยชน์ในพื้นที่
อืม
คนคนพื้นคนพื้นที่ได้ก่อนครับ
มองไงมอง ครับ
เหมือนว่าถ้าคนพื้นที่ได้คนในเกาะภูเก็ตได้แล้วคนในประเทศไทยได้ครับ เพราะถ้าถ้าคนมามาเที่ยวที่นี่ที่นี่ถ้าท่านเห็นนะปกติคนมาเที่ยวไม่มาเลย
อืม
อืม
มันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวแต่ถ้าเราทำว่าทำให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวได้เนี่ย
มันเป็น destination นะ
อ่า destination ใหม่เนี่ยคนก็เอาเงินมามากินมาใช้
อืม
พอพอกินมาใช้ อ๋อโอเคนั่งนั่งไหนก็ได้
ก็
จะป่วยไหม
อ่าโอเคได้ครับ
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปค่ะ
ข้างในดีกว่านะครับเปียกกันหมดฮะ
ผมผมชินเลย
เชิญครับ
อันนี้คือการทำงานของฝ่ายค้านเชิงรุก
อ่า
แน่นอนครับแน่นอน สะสมประสบการณ์สะสมความรู้ไปเรื่อยๆพอจะทำแล้วมันจะได้เปี้ยงเดียวจบ
อ่า โอเคค่ะ
ครับ เอาละครับนี่คือการลงพื้นที่ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหรือคุณทิพย์
นี่คือวิธีการทำงานของ
ก็เดี๋ยวยังไงก็ ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะไปลงพื้นที่กันที่ไหนแต่ว่าวันนี้เปียกแล้วนะฮะ
ชายเลนที่เหลือเนี่ยทางเทศบาล ครับต้องการที่จะทำเป็นพื้นที่ป่ากลาง หรือว่าป่าชายเลนกลางเมืองนะครับซึ่งป่าชายเลนกลางเมืองเนี่ยเป็นนโยบายที่สำคัญนะครับของ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับก็เลยเอาเรื่องนี้แหละนะที่จะหารือกับท้องถิ่นนะครับซึ่ง กรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งเนี่ยซึ่งเป็นกรมเจ้าภาพหลักนะครับที่จะเป็นผู้อนุญาตพื้นที่ป่าชายเลนนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของป่าชายเลน คงสภาพที่เหลือในรูปแบบของป่าชายเลนกลางเมืองก็ดีหรือป่าชายเลนสำหรับชุมชนก็ดีซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นถึงเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมของชุมชนชายฝั่งและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผมว่าความคิดที่เริ่มอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีที่จะร่วมมือกันในการที่จะดูแลรักษาทรัพยากรนะครับและขณะเดียวกันมันก็สามารถที่พัฒนาโครงการเหล่านี้เนี่ยควบคู่เข้าไปได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าป่าชายเลนที่เหลือนี่ก็เป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับของพื้นที่ตำบลรัศดาเรานะครับก็ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ก็ ฝนตกนะครับก็คงต้องรอมาหลบอยู่ข้างในเรือนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เป็นการลงพื้นที่เกาะสิเหร่นะครับชุมชน ในพื้นที่ตำบลรัศดา นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีตำบลรัศดาเนี่ยนายนครินทร์ ยอแสงรัตน์นะครับก็มีแนวทาง ที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์นะครับเพราะว่ารัศดาเองอย่างที่ทราบกันดีนะครับเรา